อืม ได้อยู่บ่เนาะ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเด้อเนาะมาพอกับหวานใจอีกโลก กับช่วงฮานอยเด้อเนาะมื้อนี้กะสิมาลงคลิปแบบว่า <laughs> บรรยากาศแบบทุ่งนาเนาะก็ มา นาเนาะพี่น้องเนาะกะ กะสิแต่งตัวงามๆแน่เพราะว่าบ่ได้ <laughs> บ่ได้ไปลงโคลนเนาะกะสิ มาใส่น้ำแบบว่าเขาเอิ้นว่าใส่น้ำนาซื่อๆเนาะก็คือ เรามาเปิดน้ำเข้านาแล้วก็ มานั่งท่าอยู่เถียงนา วันนี้ก็ บรรยากาศก็สิเปกๆเนาะอยู่ข้างหลัง ก็มานั่งอัดคลิปอยู่มองห่ม ก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อเนาะ มื้อนี้ฮานอยเฮาก็สิมาปังกันเนาะก็หวานใจก็สิลงคลิปให้แบบ อันบ่หลายเนาะเพราะว่าก็บ่ได้ใช้กล้องเนาะอันนี้ใช้อัน มือจับเอาก็ เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภนำกันเด้อฮานอยมื้อนี้เนาะ ก็ได้ ญาติเวลามาให้แนวทางพี่น้องเนาะมื้อนี้ ก็ให้เบิ่งบรรยากาศทางหลังแหน่ <laughs> มันก็สิเป็นแบบว่า นะเป็นป่าแบบอันนี้นะพี่น้อง มาเบิ่งฮานอยมื้อนี้เนาะฮานอยมื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูดศูนย์กับหกเด้อมื้อนี้หวานใจให้ศูนย์กับหก ฮานอยเนาะ ก็มี วิ่งลูดศูนย์เจาะศูนย์ก็มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์เจ็ดเด้อมื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูดศูนย์เนาะ ก็มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์เจ็ดเนาะ วิ่งลูดหกจ่อหกก็มีหกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกเจ็ด แล้วก็หกแปดเด้อ วิ่งลูดหกจ่อหกก็มีหกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกเจ็ด แล้วก็หกแปดเนาะพี่น้องเนาะวันนี้หวานใจก็ให้ศูนย์กับหกเด้อท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หวานใจนำเด้อเนาะก็ บอกว่าท่านสิจิ้มสิโจ้ตัวใดก็ขอให้เข้าเนาะขอให้เข้าตัวเจาะที่หวานใจได้เจาะให้ไปเนาะพี่น้องเนาะก็ขอภาวนาให้แตกทั้งสี่นอยให้กับพี่กับน้องเด้อเนาะ ก็มื้อนี้ก็ หวานใจก็สิบ่บ่ลงคลิปยาวเนาะเพราะว่า บ่มีกล้องเลยจับเนาะจับอัน อันนี้ก็ ให้เบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะก็สิเป็นแบบ อันนี้เนาะ เมื่อจังใดก็ขอภาวนาให้แตกทั้งสีน้อยให้กับพี่น้องเลยเด้อเนาะหวยละฮานอยมื้อนี้ฮานอยมื้อนี้เนาะ อาสิไปเว้าหวยลาวยังบ่ทันได้ฮอด <laughs> บ่ทันได้ฮอดหวยลาวเนาะก็ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขออวยพรให้เฮงปังๆเด้อขอให้แตกทั้งสีน้อยบ่ว่าท่านสิจิ้มสิเจาะตัวใดก็ขอให้เข้าบนล่างจักสองหน่อยก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะขอให้เข้าตั้งแต่รอบแรกๆเลยก็อันนี้ก็พี่น้องก็สิได้มีกำลังใจเนาะก็ มื้อนี้หวานใจก็ให้ศูนย์กับหกเด้อฮานอยเนาะก็ขอให้ทุกทุกท่าน ที่เข้ามาเนาะเฮงๆปังๆเงินทองไหลเข้ากระเป๋ากันทุกทุกท่านเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อก็ขอให้ทุกท่านโชคดี